ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับกลับสู่เกม Armored Warfare โดยผมบารอนนี่เช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้ครับเป็นการลองรถถังอีกแล้วนะและรถถังที่ผมจะเอามาลองเล่นให้ทุกๆคนเนี่ยได้รับชมกันนะครับก็คือเจ้ารถถังคันนี้เลยฮะ pl ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองครับผมภายในเกมนี้เนี่ยมันเป็น light tank นะครับผม tier สิบสัญชาติโปแลนด์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสมรรถนะนะครับผมสเปคต่างๆของมันเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะแล้วก็มันจะทำได้ดีแค่ไหนในสนามรบเมื่อเอาไปเล่นจริงๆนะครับนี่เป็นหนึ่งในรถถังที่ผมอยากได้มานานมากๆแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้ปลดล็อกมันมาเล่นสักทีนะก็คือตั้งแต่เกมเปิดช่วงแรกๆเลยนะครับก็คือ สี่ห้า ปีที่แล้วอะนะผมอยากลองเล่นเจ้ารถคันนี้มากแต่ว่า ไม่มีโอกาสนะครับผมคือต้องไปเล่นสายอื่นก่อนนะเพราะผมชอบ เอ็ม บี ที อย่างที่รู้ๆกันนะครับผมก็ต้องไปปลดล็อก เอ็ม บี ที มาเล่นก่อนนะแต่มาถึงวันนี้ครับ เอ็ม บี ที ผมได้ปลดล็อกจนหมดแล้วนะครับผมก็เลย มีโอกาสได้ปลดล็อกเจ้า พี แอล มาเล่นสักทีเนาะ นะน่าดีใจมากๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสเปคของมันกันเลยดีกว่าฮะ โดยมาเริ่มต้นกันที่อำนาจการยิงครับผมมันใช้ปืนหลักเป็นปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็มีปืนกลรูปแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอกเป็นอาวุธรองเนาะสำหรับ ปืนหลักนะครับมีกระสุนมาให้ทั้งหมดสามประเภทด้วยกันนะครับก็คือ missile หรือ เอ ที จี เอ็ม นะครับผมแล้วก็ตัว HEAT แล้วก็จะเป็นกระสุนเจาะเกราะหรือ เอ พี นั่นเองนะครับแต่พอซื้อรถถังคันนี้มาครั้งแรกปลดล็อกมาครั้งแรกเนี่ยมันจะมีกระสุนมาให้ทั้งหมดแค่สองประเภทเท่านั้นนะครับก็คือ HEAT กับ เอ พี เนาะมาพูดถึง เอ พี ก่อนนะครับสำหรับ เอ พี ตัวสต็อกนะครับผมก็คือตัวที่มันปลดล็อกมาตอนแรกเนี่ยค่าเจาะเกราะอยู่ที่แปดร้อยมิลลิเมตรนะครับ damage ที่นัดละห้าร้อยห้าสิบครับผม สำหรับกระสุน HEAT ที่มาตอนแรกเลยเนี่ยก็จะเจาะเกราะที่เก้าร้อยห้าสิบครับ damage นัดละประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับในส่วนของกระสุน เอ พี แบบตัวท็อปนะครับผมก็จะมีค่าเจาะเกราะที่แปดร้อยห้าสิบนะครับ damage หกร้อยครับผม ในส่วนของกระสุน เอ ที จี เอ็ม นะครับค่าเจาะเกราะ หนึ่งพัน นะครับ damage หกร้อยสี่สิบ ต่อนัดครับผม แล้วก็ในส่วนของปืนกลนะครับเจาะเกราะ สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ damage แปดครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของตัวปืนหลักนะครับปืนใหญ่เนี่ยก็มันสามารถยิงต่อเนื่องได้ที่หกนัดนะครับผมก็คือยิงเป็น magazine นั่นเองนะครับหนึ่งแม็กจะมีหกนัดเนาะระยะเวลาในการ reload ทั้งหกนัดนะครับจะอยู่ที่สิบหกวินาทีเนาะแล้วก็มีระยะห่างนะครับในการยิงระหว่างนัดเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ วินาทีนั่นเองครับผม มาดูในส่วนอำนาจการป้องกันกันบ้างนะครับเลือดของมันเนี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยนะในแบบสต็อกนะครับแล้วก็ในเรื่องของเกราะนะครับ สำหรับเกราะตัวรถทางด้านหน้านะครับเมื่อเจอกับกระสุน เอ พี นะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรนะครับแต่เมื่อเจอกับกระสุน HEAT เนี่ยจะอยู่ที่หก ร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรเลยนะ สำหรับเกราะป้อมปืนครับผม เมื่อเจอกับ เอ พี จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นะครับ เมื่อเจอกับกระสุน HEAT จะอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ มิลลิเมตรครับผม วัสดุของตัวเกราะนะครับ ทั้งตัวรถและก็ป้อมปืนเนี่ยจะเป็นโลหะผสมหรือ composite ทั้งหมดเลยนะ ในส่วนของความคล่องตัวนะครับ ความเร็วสูงสุดที่มันทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แล้วก็มีความเร็วจาก ศูนย์ ถึง สามสิบสอง นะครับ อัตราเร่งอยู่ที่ สี่ วินาทีนะครับ แล้วก็มีความเร็วในการหมุนของตัวรถอยู่ที่ สี่สิบสองจุดหกเก้า องศาต่อวินาทีโดยประมาณนั่นเองครับผม ต่อมาในส่วนของมุมกดและมุมเงยนะครับผม ทางด้านหน้าของปืนใหญ่เนี่ย มุมกดจะอยู่ที่ลบสิบองศานะครับ แล้วก็มุมเงยของมันเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ องศาครับผม ความเร็วในการเล็งของตัวปืนหลักนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า วินาทีนั่นเองนะ แล้วก็มีความเร็วในการหมุนของตัวป้อมปืนนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด องศาต่อวินาทีครับผม สำหรับพลประจำรถนะครับมีทั้งหมด สาม นายด้วยกันก็คือผู้บังคับการนะครับพลขับแล้วก็พลปืนครับ ในส่วนของสกิลพิเศษนะครับมีให้เลือกใช้ทั้งหมด สาม สกิลนะครับผม สำหรับสกิลแรกครับผม Rapid Fire นะครับเมื่อกดใช้จะเพิ่มความเร็วในการ reload หรือ Rate of Fire ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า ปืนจะความแม่นยำตกลงนั่นเองนะครับแล้วก็ missile มันจะบังคับได้ยากขึ้นนั่นเองครับสกิลที่สองครับ Stealth ครับเมื่อกดใช้นะจะเพิ่มค่าพรางตัวอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าความคล่องตัว ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความเร็วสูงสุดของตัวรถเนี่ยจะลดลงอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ และสกิลสุดท้ายครับผม Deploy Sniper นะครับสกิลนี้จะปล่อยทหารราบนะครับหน่วย Sniper ออกมา หนึ่ง คนด้วยกันนะครับ ก็แค่นั้นแหละนะ ทีนี้เรามาดูจุดอ่อนของตัวเกราะกันบ้างนะครับอันนี้เป็นมุมมองจากกระสุน เอ พี ของมันเองนะก็จุดอ่อนนะครับจะอยู่ที่ lower plate ทั้งแผงเลยนะครับเกราะจะอยู่ที่ สองร้อย ไปปลายๆนะครับผม สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยแปดสิบ อะไรประมาณนี้นะครับก็กระสุน เอ พี จากมันเนี่ยเจาะได้ง่ายๆเลยนะครับ ขึ้นมาใน upper plate ครับผม ไม่หนามากแต่ว่ามัน slope หรือมันเอียงนั่นเองนะครับถ้ายิงจากมุมด้านหน้าแบบนี้โอกาสเจาะก็จะน้อยลงเยอะนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะฉลับหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถถังคันไหนก็ตามนะที่ใช้กระสุน เอ พี นะครับ มาดูในส่วนของป้อมปืนครับเกราะดูเหมือนจะไม่หนานะก็คือ สองร้อยถึงสามร้อยมิลลิเมตรนะครับก็ไม่หนานั่นแหละแต่ว่ามันเป็นป้อมปืนไร้คนบังคับครับซึ่งถ้าเป็นป้อมปืนไร้คนบังคับปุ๊บเนี่ย damage ที่ทำต่อป้อมปืนนะครับจะถูกหักลงเหลือประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับคือยิงหนึ่งร้อยก็จะเข้าประมาณสิบนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้มันจะไม่หนาแม้มันจะโยนยิงเข้าบ่อยมันก็อาจจะไม่เจ็บมากนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือเอ่อปืนหรือระบบ auto load ของมันมันก็จะพังง่ายนะครับเพราะมันโดนเจาะง่ายนั่นเองเนาะ ทีนี้ด้านข้างกันบ้างครับสำหรับตัวรถนะครับผมเกราะก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยไปปลายๆนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรอะไรประมาณนี้นะซึ่ง ไม่มีปัญหาในการเจาะไม่ว่าจากรถถังคันไหนก็ตามนะครับ ป้อมปืนก็เช่นกันครับเกราะไม่หนาแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นป้อมปืนหลายคนบังคับอย่างที่บอกไปเนาะสำหรับด้านหลังครับผมตัวรถเพียงแค่ สี่สิบถึงห้าสิบมิลลิเมตรเท่านั้นนะครับไม่มีอะไรที่เจาะไม่ได้เลยนะป้อมปืนก็ประมาณหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น missile ของ tier แปดล่ะจะเป็นยังไงครับถ้าเป็น missile tier แปดเนี่ย เอ่อถือว่าป้องกันได้ ค่อนข้างดีนะครับผมคล้ายๆกับเมื่อเจอกับ เอ พี นั่นแหละนะ แต่พอดูข้างๆปุ๊บเนี่ย ตัวรถส่วนบนนะครับผมทั้งแผงเนี่ยจะแดงหมดเลยนะครับผม missile tier แปดเนี่ยเจาะไม่ได้นะครับอันนี้เป็น missile ของแบตลี่นะ เจาะไม่ได้นะครับแต่ว่าส่วนล่างก็ยังเจาะได้อยู่นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับจุดอ่อนของเกราะเจ้า PL-01 ครับผมทีนี้เรามาดูประวัติคร่าวๆของเจ้า PL-01 กันดีกว่านะว่าภายในเกมนี้เขาจะบอกอะไรเราบ้างนะครับก็ถือว่าค่อนข้างยาวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะย่อๆลงแล้วกันเนาะอย่างแรกครับผม class Light Tank นะครับหรือรถถังเบานั่นเองแต่ว่าเป็นแค่ Concept Tank นะครับยังไม่ถึงขนาดเป็น Prototype ด้วยซ้ำไปนะ ช่วงเวลาที่ถูกพัฒนานะครับจะอยู่ในช่วงปี สองพันสิบสาม จนถึงปี สองพันสิบห้า นะครับ ปีที่เข้าประจำการไม่มีข้อมูลนะครับจำนวนที่ถูกสร้างขึ้นมาก็หนึ่งคันนะครับผมและก็ประเทศผู้ใช้งานเนี่ยก็ไม่มีข้อมูลเช่นกันเนาะ สำหรับย่อหน้าที่หนึ่งนะเขาบอกว่า PL-01 เนี่ยเป็นยานเกราะนะครับที่ถูก สร้างขึ้นเพื่อที่จะใช้ในการสาธิตเทคโนโลยีนะครับโดยโครงการนี้เนี่ยมีสองประเทศนะครับเข้าร่วมมือกันก็คือโปแลนด์และสหราชอาณาจักรนะครับผม โดยใช้ ตัวถังของยานเกราะที่ชื่อว่า ซี วี เก้าสิบ นะครับมาเป็นพื้นฐานของเจ้า PL-01 เนาะแล้วก็เอา cardboard นะครับคำว่า cardboard เนี่ยก็คือเป็นเหมือน กระดาษ สีน้ำตาลที่เป็นที่คนไทยน่าจะเรียกว่าลังกระดาษอะนะครับมาแปะเพื่อสร้างตัวโมเดลขึ้นมานะครับไม่แน่ใจว่า cardboard มันมีความหมายอื่นหรือเปล่านะแต่เท่าที่ผมเข้าใจน่าจะประมาณนั้นนะครับโดยโครงการนี้นะครับผมจัดตั้งขึ้นมาเพื่อสร้างรถถังหรือยานเกราะนะครับมาทดแทน ที เจ็ดสิบสอง เอ็ม หนึ่ง นะครับผมซึ่งเป็นรถถังประจันบานในกองทัพโปแลนด์ที่มันค่อนข้างเก่ามากแล้วนะ แล้วก็สำหรับตัวต้นแบบเจ้า PL-01 นะครับถูกเปิดตัวต่อสายตาสาธารณชนครั้งแรกนะในปี สองพันสิบสาม นะครับในงานจัดแสดงยุทโธปกรณ์ทางการทหารนะครับผม ที่มีขึ้นในเมืองเคลซีนะครับของโปแลนด์นั่นเองเนาะอย่างไรก็ตามนะครับโครงการนี้เนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นโครงการที่จริงจังมากขนาดนั้นนะครับเขาอาจจะตั้งขึ้นมาเพื่อดึงดูดความสนใจของนักลงทุนนะครับหรือแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้บริษัทอื่นๆนะครับผมคือไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างยานเกราะขึ้นมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็ถือว่า สำเร็จตามความมุ่งหมายของผู้พัฒนาแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะผลิตหรือสร้างรถถังออกมาจริงๆนะครับ แค่อยากเรียกร้องความสนใจนะพูดง่ายๆ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ค่ายอื่นๆเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนย่อหน้าที่สองนะครับ ผมจะขอย่อสั้นๆแล้วกันก็คือว่าเขาเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาว่า จะสร้างรถถังคันนี้ขึ้นมาจริงๆเหรอ เพราะว่า จากที่ดูสเปคแล้วนะครับ ระดับการป้องกันของตัว pl-01 เนี่ยถือว่า ต่ำกว่าพวก เอ็ม บี ที หรือ Main Battle Tank ที่มีอยู่ในปัจจุบันซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่าอะไรประมาณนั้นนะครับที่จะลงทุนเนาะก็คือเกิดการตั้งคำถามขึ้นมานะครับ และในส่วนย่อหน้าสุดท้ายนะครับผมก็เหมือนประมาณว่าทางกระทรวงกลาโหมของโปแลนด์นะครับ ก็หลังจากที่ได้เห็น สเปคของ ที สิบสี่ อมตะที่เป็นรถถังหลักจากรัสเซียแล้วเนี่ย ก็รู้สึกยิ่งเห็นถึงความต่างชั้นนะครับของสเปคเจ้า pl-01 เมื่อเทียบกับ ที สิบสี่ อมตะของรัสเซียเนาะแล้วก็เทียบกับรถถังจากประเทศอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างเจ้ารถคันนี้เนี่ยอาจจะไม่ทันสมัยพอนะครับที่จะต่อสู้กับรถถังจากประเทศอื่นๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย โครงการนี้ก็เลยเหมือนว่าอาจจะถูกหยุดไปนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับประวัติคร่าวๆของเจ้า pl-01 ครับผม เอาละครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นเจ้า pl-01 กันเลยครับว่าในสนามรบเนี่ยมันจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในสนามรบครับผม let's go โอเคครับมาเริ่มตาแรกกันเลยครับตอนนี้เราอยู่ใน Operation Harbinger นะครับ Hardcore เนาะ อ๋อ แหมสวยละ เหมือนว่า สถานการณ์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มี เอ็ม บี ที แค่คันเดียวภายในทีมนะครับ กับภารกิจนี้เนี่ยที่ต้องที่เราต้องตรึงกำลังไว้ในเมืองให้ได้นะ กับการมี เอ็ม บี ที แค่คันเดียวเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะครับ คือเราต้องฝากความหวังไว้ที่ลูกพี่โอพลอต คนเดียวเลยนะในการเข้าตีเมืองนะครับ อ๋อนัดแรกไม่เข้าครับผม โอเคนัดสองเข้าสาม สี่ไม่เข้านะครับ หกนัดถือว่า burst ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม อ๋ออันนี้เป็นกระสุน เอ พี Stock นะ ในส่วนของกระสุนตัวท็อปเนี่ยค่าเจาะเกราะจะเยอะขึ้นห้าสิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ แรงขึ้นนิดนึงนะ อาจจะเจาะได้ง่ายขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าอาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ โอ้ ที สิบห้าครับ มาเป็นเป้าซ้อมยิงให้เราหน่อย ด้านข้างเราเจาะได้สบายๆนะครับ โอเคนะสุดท้ายไม่ทันไม่เป็นไร อ่ากระสุนหมดละ รอ reload ไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าศัตรูจะ เห็นผมหรือเปล่านะตรงนี้ เฮ้ยระเบิดควันไปก่อนความปลอดภัยไม่ปลอดภัยแล้ว ถอย ด้านขวาด้านขวา ค่อยๆถอยออกไปส่องนะครับ โว้ ตายซะ ไม่โดน โอ้ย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  แต่เมื่อกี้โดนยิงไปเยอะพอสมควรเลยนะ แต่ก็ เอ พี เอส ช่วยบล็อก missile ไปได้ระดับหนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้ ถ้าไม่มี เอ พี เอส ผมว่าผมตายไปแล้วนะเมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่าเกราะ มันกัน missile ได้หรือเปล่านะครับ คือมองไม่ทันจริงโดนยิงรัวมาก โอพลอตเราเป็นไงบ้างเลือดครึ่งหลอด เหมือนทีมเราตายไปแล้วด้วยคันหนึ่งครับ เอ เอฟ ที สิบ จุดที่ยากคือตรงนี้ครับหลังจากเราแคปฐานศัตรูกลางเมืองได้แล้วนะครับเราต้องป้องกันตรงนี้แทนนะ แล้วผมติดอะไรวะเนี่ย ซึ่งพวกบอทเนี่ยมันจะถาโถมกันเข้ามาเพื่อยึดไอ้จุดตรงกลางนี้คืนนะ เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยเลยจำเป็นต้องใช้ เอ็ม บี ที เอ่ออย่างน้อยสักสองคันนะครับ เพื่อตรึง กำลังไว้ตรงนี้นะ แล้วโอพลอตผมจะเดี้ยงแล้วด้วย ไม่เข้าเว้ย โอ้ลืมดูเอ่อ เอ พี ผมหมดนะครับ ต้องเติมละ ไม่งั้นนี้เจาะยากนะรถเทียงสูงเขามีเกราะเสริมกันเยอะนะครับ สวยละ พี แอล เจาะเยอะเฮ้ยไม่ใช่ พี แอล โอ้ย บี ที ห้ามเจาะโคตรเยอะอะ โอเคโอพลอตยังยังยังรอดอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะรอดไปได้นานแค่ไหนนะ เค โอ พอตเขาเพิ่มเลือดละ ถือว่ายังยังได้อยู่ครับ ไหนวะนี่ไง อุ้ยมันยิงไม่โดน ไม่เข้า ว้าเข้าแล้ว โอ้ย อุ้ย ดีนะมันยิง ไม่เข้าหลายนัดนะครับ โชคดีมากถ้ามันยิงเข้าอีกนัดหนึ่งนี่ผมตายเลยนะ แต่เชื่อว่า ผมก็คงจะไม่รอดไปนานกว่านี้หรอก สวยละหลบทางไหนดีวะเนี่ย มาทุกที่ทุกทางเลย ซากซากซากขอขอหลบแป๊บ ผมไม่คิดว่าผมจะรอดนะแต่ว่า เอ่อขอทำ damage ให้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ อุ้ยไปเข้า อุ้ย เอ พี เอส ครับ เฮ้ยเอาวะเอาวะ เอ พี เอส ช่วยไปเยอะมากๆเลยนะตานี้ ไม่สายไงเล่า เอ พี เอส อีกแล้ว เอบรามน่าจะเจาะยากอยู่อุ้ย ฉันเชื่อยิงผมไม่เข้า หลบขอหลบแป๊บ โอ้โหตายจนได้ เกิดครับเกิดครับ เคไม่เกิดเกิดไม่ไกลมากครับเข้าไปช่วยโอพลอตก่อน แต่เมื่อกี้คือ รอดนานมากผมนึกว่าผมจะตายแบบ ไวเลยนะ แต่รอดอยู่นานมากนะครับเพราะไอ้ซากรถถังที่ ผมใช้ป้องกันนั่นแหละ ใช้ดีจริงๆคือบอทเกมนี้มันยิงแม่นก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยฉลาด หันไปหันไป ข้างป้อมครับ เก็บคันเลือดน้อยๆกันแล้วกัน โอเคทีนี้ก็เอบรามครับ เรียบร้อย อู้ยังเอาอยู่เว้ย น่าจะผ่านน่าจะผ่านนะครับ ก็ถือว่ายิงมันใช้ได้เลยนะรถคันนี้อุ๊ยเจอแล้วครับ แบตลี่วะ เอ่อไม่ทัน แต่ก็ถือว่า จี จี นะครับผมน่าจะได้แสดงศักยภาพในการยิงให้ดูแล้วนะว่า พี แอล เนี่ยยิงมันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูสรุปผลท้ายเกมกันครับ ก็สำหรับตาที่ผ่านมานะครับทำ damage ไปทั้งสิ้น สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ spot ไปทั้งหมด สิบแปด แล้วก็ทำลายไป แปด คันด้วยกันนะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมตานี้ผมเป็นที่สองทีมนะครับ แล้วก็ damage เป็นที่หนึ่งนะครับผมเฉียดเฉียด โอพลอตไปนิดนึงนะครับแต่ตานี้ก็ต้องขอบใจโอพลอตเลยนะที่เขา carry นะครับเรียกเรียกว่า carry เลยแหละโอเคสำหรับ block damage ครับที่ผมต้องดูเพราะว่ามันบล็อกไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะตอนนี้บล็อกไปถึง หนึ่งหมื่น สองพันเจ็ดร้อย เลยนะครับสำหรับรถถังเบาถือว่า อ๋อใช้ได้นะใช้ได้นะครับแบ่งไปโดนเจาะไม่เข้า ห้าพันหกร้อย นะครับฉลับอีก สองพันสองร้อย นะครับแต่ดูที่ เอ พี เอส ครับ เอ พี เอส ช่วยบล็อก missile ไปถึง สี่พันแปดร้อย เลยนะครับผมถือว่าเป็น เอ พี เอส ที่โหดมากนะครับ โดนยิงไป เก้าสิบเอ็ด นัดนะครับโดน damage ไป สี่พันสองร้อย นะครับชีวิตกว่าๆเนาะโอเคสำหรับตานี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันอีกสักตาดีกว่ากับ pl-01 ครับผม โอเคครับมาต่อกันใน Operation Phalanx นะครับระดับ Hardcore เหมือนเดิมนะกับ pl-01 ครับ ไปกันเลยฮะ สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดอ่อนอย่างเดียวเลยนะของ พี แอล ก็คือขนาดครับผม อย่างอื่นเนี่ยคือถือว่าใช้ได้หมดเลยนะ Burst Damage นะครับเกราะก็ ค่อนข้างดีด้วยนะสำหรับ รถถังเบานะครับ ความเร็วก็ไม่ได้แย่นะครับผม มี เอ พี เอส ที่ cooldown ไว reload ไวด้วยนะ แต่ปัญหาผมคิดว่าคือขนาดของมันนี่แหละนะครับ ใหญ่ไปไหนนะใหญ่พอกับพวก เอ็ม บี ที เลยครับ ผมจำได้ว่า patch ก่อนๆหน้านี้แต่ไม่แน่ใจว่า patch ไหนครับอ๋อเจ้า พี แอล เนี่ยคือโหดมากเลยนะมันยิงรัวมากๆนะครับ อุ๊ย โดด fall damage ไป แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะโดน เอ่อ nerf ไปพอสมควรนะครับ ในเรื่องของความรัวนะ สำหรับหน้าที่ของ Light Tank นะครับผมเกมนี้ก็ประมาณว่า คล้ายๆ Tank Destroyer เราไม่ได้ทำหน้าที่แบบไป spot ศัตรูให้เพื่อนเลยขนาดนั้นนะครับ อันนั้นมันเหมือนจะเป็นหน้าที่ของ เอ เอฟ วี มากกว่านะ เอ พี เอส ครับ อ่า reload ไม่ทันแป๊บเดียวเองนิดเดียวเอง ไม่เป็นไร อืมหายครับ เยี่ยม จุดนี้แหละบอกเลยว่าน่าจะยิงมันนะครับเพราะว่า เรานี่ยิงเป็น magazine อยู่แล้วนะครับแล้วพวกศัตรูเนี่ยมันจะออกมาเยอะมากๆนะครับ damage กระสุน เอ พี เนี่ยถือว่าเบานะแต่ว่าเพราะว่ามันยิงได้เป็น magazine นะครับมันก็เลย อาจจะกลบจุดอ่อนในความเบาของมันได้นะครับคือถ้ารวมๆกันแล้วถ้าเรายิงเข้าทั้งหกนัดเนี่ยมันก็เยอะมากเลยนะ ผมค่อนข้างชอบหน้าตามันนะผมว่ามันดูทันสมัยไม่ใช่ทันสมัยมันล้ำสมัยดีนะครับ แต่เสียดายที่ ยังไม่มีการผลิตออกมาอย่างจริงจังนะครับ คือจริงๆ light tank มันก็พอจะส่องได้นะครับ spot ได้อยู่แต่ว่า เพราะว่ามันใหญ่มากเลยอะ พี แอล มันใหญ่เกินไปอะมันก็เลยไม่เหมาะสำหรับหน้าที่ spot เท่าไหร่เนี่ยครับ แต่ยังโชคดีนะที่ป้อมปืนมันเป็นป้อมไร้คนบังคับนะครับถ้าโดนยิงป้อมก็โดน damage ไม่มากนะ เพราะฉะนั้นน่าจะใช้ hull down ได้อยู่ เอ๊ะเหมือนจะไม่มีศัตรูเว้ย มีก็บ้าแล้ว ระเบิดควัน กระสุนหมด มาหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย เสียดายถ้ามีกระสุนแล้วก็ เอายิงติดพื้น อ้อ ไม่โดนอีก โชคดีนะครับ skill ของผบช่วยไว้นะ ก็เลย ไม่ตายนะครับผมเหลือเลือดหนึ่ง เป็น skill ที่โกงมาก โอเคเดี๋ยวไปดูสรุปผลท้ายเกมกันนะครับ ก็สำหรับตาที่ผ่านมานะครับทำ damage ไปทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับ spot ทั้งหมด เก้า คันนะแล้วก็ทำลายไปทั้งสิ้น หก คันด้วยกันนะครับ อ๋อได้เหรียญตรามา สาม เหรียญนะครับผม เหรียญแรกก็คือ Target นะครับเหรียญที่สอง Blue Star แล้วก็ Teamwork นะครับผม เอ่อ อี เอ็กซ์ พี เป็นที่หนึ่งของทีมแน่นอนนะครับแล้วก็ เอ่อ damage เป็นที่สามนะครับของทีมเนาะ ทีนี้มาดู block damage กันบ้างครับบล็อกไปทั้งหมดนะตานี้ เก้าพันสองร้อย นะครับก็พอประมาณเนาะแบ่งไปโดนเจาะไม่เข้า สามพันห้าร้อย นะครับฉลับอีกประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ เอ พี เอส ช่วยไปอีก สี่พันแปดร้อย นะครับผม โดนยิงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นัดนะโดน damage ไป หนึ่งพันแปดร้อย ครับก็ยังไม่ตายนะครับผม ยังไม่ถึงหนึ่งชีวิตด้วยซ้ำ ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมโอเคก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอาละครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการลองเล่นเจ้า pl-01 ครับผม Light Tank Tier สิบ สัญชาติโปแลนด์ในคลิปนี้เนาะทีนี้เรามาฟังความคิดเห็นของผมนะครับแล้วก็ข้อดีข้อเสียที่ผมเห็นจากการลองเล่นในครั้งนี้ดีกว่าเนาะ สำหรับความคิดเห็นของผมนะก็ถือว่าชอบนะครับ มันก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ อาจจะไม่ดีเท่า patch ก่อนๆนะที่ผมได้พูดไว้ว่ามันแบบยิงไวมากนะ patch นี้อาจจะโดน nerf ไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเล่นสนุกใช้ได้นะครับใช้ได้อยู่นะ แต่ก็ต้องระวังพอสมควรนะครับ เพราะว่าขนาดของมันนะครับที่ผมไม่ชอบอย่างเดียวคือขนาดของมันนั่นแหละนะครับ คือมันใหญ่มาก <laughs> นะครับ โอเค ทีนี้มาฟังข้อดีข้อเสียกันดีกว่าครับ ข้อดีข้อแรกครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือการทำ damage ของมันนะครับ damage ต่อนัดอาจจะไม่แรง แต่เนื่องจากว่ามันยิงเป็น magazine ครับผม สามารถยิงได้ต่อเนื่องที่ หก นัดติดต่อกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มันสามารถ burst damage ได้สูงมากๆนะครับ บวกกับระยะเวลาในการ reload นะครับผมอยู่ที่ สิบหก วิต่อหนึ่ง mag นะครับ ถือว่าไม่นานนะ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็เลยถือว่าเจ้ายานเกราะคันนี้เนี่ยทำ หน้าที่ได้ดีมากนะครับ ในส่วนของการทำ damage ต่อนาทีเนาะ ข้อดีข้อต่อมาครับผมคือในส่วนของเรื่องการป้องกันของมันนั่นเองนะ อาจจะแยกเป็นหลายส่วนหน่อยก็คืออย่างแรกนะครับก็คือมันมี เอ พี เอส หรือระบบป้องกัน missile เนี่ยที่ cooldown ไวมากๆนะครับ นั่นทำให้เราสามารถ บล็อก missile ได้บ่อยมากๆนะครับ แล้วมันยังใช้ได้หลายครั้งอีกด้วย ผมจำไม่ได้ประมาณน่าจะประมาณ สิบ กว่าครั้งเลยนะ อย่างที่สองก็คือเกราะครับผมมันเป็นยานเกราะหรือรถถังที่มีเกราะเสริมหนามากๆนะครับทำให้มันเจอกับพวกกระสุน heat เนี่ยแทบจะเจาะมันไม่ได้เลยนะครับผม หนาจริงครับกระสุน เอช อี ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม missile เนี่ย ก็ยังพอจะทำได้ดีนะแต่ว่ามันจะแค่บางมุมเท่านั้นนะครับที่มันกันไม่ค่อยอยู่ก็คือ เอ พี นะครับ การป้องกันอย่างที่สามของมันก็คือป้อมปืนครับผมแม้ว่าป้อมปืนมันจะบางนะแต่ว่า เนื่องจากมันเป็นป้อมปืนไร้คนบังคับนะครับทำให้เวลามันโดนยิงแล้วเนี่ย จะโดน damage เบาลงแบบมากๆเลยนะครับผมอ่านี่ก็เป็น ข้อดีในเรื่องของการป้องกันของมันเนาะสำหรับข้อดีข้อต่อมาครับข้อที่สามก็คือง่ายๆเลยครับความคล่องตัวครับ ความเร็วในการออกตัวนะครับอัตราเร่งแล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ยถือว่าดีใช้ได้นะครับแม้ว่าขนาดของมันจะดูใหญ่ก็ตามนะแต่ว่ามันคล่องใช้ได้เลยนะ ต่อมาครับผมเป็นในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียที่ผมเห็นเลยนะและผมคิดว่าน่าจะมีแค่ข้อเดียวนะครับก็คือขนาดของมันครับผมเป็นรถถังเบาที่มีขนาดใหญ่ มากๆนะครับใหญ่แบบโคตรๆเลยอะ คืออย่างที่พูดไปก็คือมันใหญ่เทียบเท่ากับ เอ็ม บี ที บางคันด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตกเป็นเป้าได้ง่ายนะครับผมแค่นั้นแหละคือข้อเสียของมันเลยนะ อ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับในคลิปการลองเล่นเจ้า pl ศูนย์ หนึ่ง นะ อ่ะก็เดี๋ยวมาติดตามกันได้ในคลิปการลองเล่นรถถังคลิปหน้านะว่าจะเป็นรถถังคันไหนนะครับสำหรับวันนี้ผมบารอนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมนะเจอกันคลิปหน้าครับผมบายฮะ